นนทบุรีเป็นเมืองแห่งทุเรียนพันธุ์ดี กบชะนีหมอนทองกระดุมกบแม่เฒ่า หรือแม้แต่ก้านยาวเป็นที่ตั้งของชุมชนมอญที่เรียกกันติดปากว่าเกาะเกร็ด ปั้นหม้อปั้นไหถ้วยชามด้วยดินเผาฝีมือประณีต และเป็นที่ตั้งของคุกมหันตโทษหรือที่เรียกกันติดปากว่าบางขวางมันขวางทางชีวิตความก้าวหน้าในชีวิตขวางแม้แต่การมีชีวิตต่อไปด้วยโทษประหาร ใครก็ตามที่ถูกส่งเข้ามาที่บางขวางนี้คือนักโทษที่มีโทษจำคุกตั้งแต่สิบปีขึ้นไปจนถึงตลอดชีวิตและโทษประหารเข้ามาแล้วก็เหมือนเดินเข้ามาในเมืองนรกที่มีแต่ความทุกข์ทรมานมีตั้งแต่ความโหดร้ายทารุณสมัยนั้นนักโทษคนไหนมีเงินทางบ้านฐานะดีหน่อยก็ดีไป มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์แต่ถ้าเป็นคนยากจนก็อย่าหวังว่าจะได้รับความสุข นักโทษคนไหนหน้าตาดีๆผิวขาวๆก็มักจะถูกสวนทวารเอามาเป็นเมียผู้ชายข่มขืนผู้ชายในบางขวางเป็นเรื่องธรรมดา ขาใหญ่มีน้องหรือมีเมียเป็นสิ่งที่ทำได้ในบางขวางท่านว่าต้องแย่งข้าวกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่เคียงนอนแย่งหมอนกันหนุนฆ่ากันตายเพราะเหตุที่กล่าวมาแล้วปีละหลายศพ เกิดคดีฆ่ากันตายในคุกจังหวัดพัทลุงนชก่ำได้นชกุลเป็นเมียรักและห่วงเป็นอย่างยิ่ง ต่อมานชก่ำจับได้ว่านชเอียดเขียนจดหมายบอกรักนชกุลก็เป็นเดือดเป็นแค้น พอลงมาเจอหน้ากันในโรงเลี้ยงนชก่ำเอามีดที่ทำจากเศษเหล็กเอามาแทงไข่นชเอียดจนตายคามือทางผู้บัญชาการเรือนจำพัทลุงจึงทำรายงานมายังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อขอย้ายนชกุลมายังคุกบางขวางเพื่อป้องกันเหตุร้าย หลังจากนชกุลถูกย้ายมายังบางขวางนชก่ำก็มีแต่ความเศร้าและทมในที่สุดจึงผูกคอตาย เมื่อนชกุลมายังคุกบางขวางด้วยความสวยแบบน้องในคุกทำให้มีบรรดาขาใหญ่มาเกาะแกะแต่นชกุลก็ไม่เล่นด้วยจนกระทั่งมาถูกใจนชแป้นที่ทำหน้าที่ดูแลด้านเกษตรในคุกพืชผักที่ปลูกได้ส่งเข้าโรงครัวที่เหลือก็ขายออกไปตลาดสดนอกคุกนชแป้นจึงมีเงินที่เรียกว่ามุกมากกว่าขาใหญ่เสียอีกนชกุลจึงตกลงอยู่กินกับนชแป้นนชกุลมีข้อเสียสองอย่างคือข้อแรกเล่นการพนันเป็นไฟและสองติดยาเสพติด เงินที่ได้จากนชแป้นก็เอาไปลงวงพนันหมดที่พอเหลือบ้างก็เล่นยาเสพติดนชแป้นมีเงินเท่าไรก็ถูกนชกุลผลาญจนหมด พอนชแป้นไม่มีเงินให้นชกุลก็แอบเล่นหูเล่นตากับนักโทษคนอื่นเพื่อที่จะตีจากนชแป้น แต่นชแป้นก็ตามหึงหวงและอาละวาดจนบาดเจ็บเลือดสาดไปหลายราย ถึงคิวของนชลุ่มหัวหน้าโรงเลี้ยงที่มีฐานะดีเพราะเบียดบังเงินค่าใช้จ่ายไว้ได้มาก พอนชกุลมาทิ้งหางตาบ่อยๆเข้านชลุ่มก็เลยได้นชกุลมาทำเป็นเมีย ทำเอานชแป้นอกหักเงินก็หมดต้องนั่งกอดเข่าเจ้าจุกคิดหาทางแก้แค้นนชลุ่มที่มาแย่งเมียตัวเองไปกกกอดบรรดานักโทษในคุกต่างซุบซิบกันว่าอีกไม่นานเกินรอเลือดนองคุกแน่เพราะแรงหึงหวงแน่นอนนชลุ่มมีลูกอมเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงคารามอมไว้ในปาก เรื่องหนังเหนียวแมลงวันไม่ได้กินเลือดเป็นที่เล่าลือมาก ส่วนนชแป้นนับถืออีเป๋อ คำว่าอีเป๋อเป็นเครื่องล้างฝ่ายต่ำที่รอเป็นรูปผู้หญิงเปลือยนชแป้นสักรูปอีเป๋อไว้ที่ต้นขาสองข้างไม่ไหว้พระไม่สวดมนต์วันดีคืนดีร่วมเพศจนน้ำกามเคลื่อนแล้วนำมาทาที่รอยสักอีเป๋อ เอาผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำกามเอาไว้ ในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้นชแป้นจะเอาผ้าเช็ดหน้าที่ซับน้ำกามเอาไว้ฟาดลงไปที่ศีรษะหรือลำตัวของคู่ต่อสู้เพื่อทำให้ความขลังของพระเครื่องเครื่องล้างของขลังหมดไปจากนั้นจึงใช้มีดคู่มือ คู่ต่อสู้ที่เคยเหนียวเคยคงกระพันชาตรีเป็นเสร็จนชแป้นทุกลายไม่ถูกแทงตายก็บาดเจ็บสาหัสนชแป้นเก็บความแค้นไว้แน่นอกจนถึงวันปีใหม่ทางเรือนจำได้จัดให้มีการละเล่นลื่นเริงระหว่างชาวคุกมีมโนลาลิเกมีเพลงฉ่อยมีลำวงทำให้บรรดานักโทษได้ลื่นเริงลืมความทุกข์ยากที่ผ่านมาทั้งปีทั้งหมดแม้เพียงชั่วขณะพองานยุติก็พบว่าตัวเองยังอยู่ในเมืองนรกเหมือนเดิม วันนั้นนชลุ่มกับนชกุลร่วมแสดงลิเก โดยนชลุ่มรับบทเป็นตัวโกงนชกุลเป็นนางเอกช่วงหยุดพักการแสดงทั้งคู่นอนพักเอาแรงอยู่ที่หลังโรงลิเกนชแป้นจึงย่องขึ้นไปพร้อมด้วยมีดในมือและผ้าซับน้ำกามที่ขอดมุมไว้เป็นปม พอเข้าไปใกล้ตัวนชลุ่มก็ใช้เท้าถีบเต็มแรงแล้วร้องว่าไอ้ลุ่มมึงถึงที่ตายแล้วมึงแย่งเมียกูมากูมาเรียกศักดิ์ศรีของกูคืนนชลุ่มลืมตาขึ้นมาก็สายไปแล้วมีดในมือของนชแป้นกระหน่ำเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายแต่ว่าไม่เข้าเพียงแต่จุกนชกุลเห็นผัวใหม่ถูกผัวเก่าแทงก็ร้องวีดไว้ พุ่งเข้ากอดปั้มผัวเก่าที่กำลังนั่งค่อมแทงผัวใหม่อุตลุดนชลุ่มปั้มแย่งมีดจากนชแป้นมาจนได้ จากนั้นใช้มีดแทงเข้าที่ลิ้นปี่ของนชแป้นแต่ว่าก็ไม่เข้าเหมือนกัน นอชอแป้นสะบัดหลุดชกนอชอลุ่มเข้าที่เบ้าตาจนหงายหลังคลึงปั้มแย่งมีดคืนมาได้ในมือขวาถือมีดมือซ้ายล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าที่ซับน้ำกามออกมาแล้วฟาดลงไปบนศีรษะของนอชอลุ่ม อำนาจความต่ำของอีเป๋อทำให้อานุภาพลูกอมของหลวงพ่อทับวัดอนงคารามหมดไปชั่วขณะพอนอชอแป้นกระซวกพุงกะทินอชอลุ่มมีดก็ทะลุหน้าท้องออกไปด้านหลังนอชอแป้นขวานมีดจนทำให้หน้าท้องนอชอลุ่มแหวะไส้ออกมากองบรรดาผู้คุมจึงวิ่งเข้ามาระงับเหตุนำร่างของนอชอลุ่มส่งเรือนปฐมพยาบาลภายในเรือนจำ พอไปถึงมือหมอได้ไม่นานนอชอลุ่มก็หมดลมหายใจเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวผู้คุมที่เหลือก็จึงช่วยกันไล่จับนอชอแป้น พอจนตอกนอชอแป้นก็แทงอุตลุดมีเสียงตะโกนขึ้นมาว่าอย่าเข้ามาไอ้แป้นมันมีอีเป๋อข้าวของดีแค่ไหนเป็นเสื่อมหมดมันต้องผมเองเสียงของไพฑูรย์ร้องตะโกนขึ้นมานอชอแป้นร้องสวนท้าทายทันทีว่าเข้ามาเลยอาจารย์ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีดหมอกับรอยเท้าหลวงพ่อเดิมของอาจารย์นั่นจะทนอีเป๋อของผมได้ไหมกูก็อยากรู้ว่าอีเป๋อของมึงจะสู้ไอ้นี่ได้ไหม ว่าแล้วไพฑูรย์ก็แก้เชือกที่คาดเอวออกมาขมวดปมเข้าด้วยกันแล้วแกว่งสิ่งที่ล้อมเชือกอยู่เป็นวงกลมสิ่งนั้นก็คือประหลัดขิกหรือศิวลึงของหลวงพ่ออีที่ทำมาจากไม้คูนอันเบอเริ่ม นอชอแป้นเสือกมีดพวดเข้าหาไพฑูรย์ที่ถอยหลังออกมาจนพ้นรัศมีการเสียบของมีด ไพฑูรย์หัวเชือกที่มีประหลัดขิกห้อยอยู่ฟาดเข้ากลางกระหม่อมของนอชอแป้นดังสนั่นหัวแตกเลือดอาบที่หน้าผากไพฑูรย์บอกว่าอีเป๋อแผลงมาจากโยนิลึงเป็นอวัยวะเพศหญิงที่แพ้ศิวลึงอันเป็นอวัยวะเพศของผู้ชายนอชอแป้นเอามือเช็ดเลือดพอเห็นเลือดออกก็รู้ว่าเสียทีให้แก่ไพฑูรย์เสียแล้วยืนตะลึงเซ่อด้วยความตกใจไพฑูรย์เห็นดังนั้นจึงไม่ยอมปล่อยให้โอกาสทองหลุดไปจึงเตะเข้าที่ข้อมือขวาของนอชอแป้นซึ่งถือมีดไว้จนมีดหลุดกระเด็นเท้าซ้ายเตะเข้าที่ก้านคอนอชอแป้นถึงกับล้มทั้งยืน ผู้คุมก็ต่างพากันเข้ามาเอาตะบองตีนอชอแป้นไม่เลือกที่ไพฑูรย์จึงร้องห้ามเสียงหลง พอแล้วเจ้านายแค่นี้มันก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันก็ตาย พอผู้คุมลามือนอชอแป้นสลบเหมือดหน้าตาหัวหูแตกตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยกระบอง ไพฑูรย์ล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋านอชอแป้นแล้วเอามาเผาไฟเพื่อป้องกันมิให้ไปใช้กับคนอื่นอีกหลังจากฟื้นนอชอแป้นก็ถูกซ้อมอีกสามสลบหมายความว่าช่วยกันเตะต่อยทุบตีจนสลบจากนั้นก็เอาน้ำราดจนฟื้นแล้วก็ซ้อมจนสลบอีกเอาน้ำราดแล้วก็ซ้อมอีกเป็นครั้งที่สามก่อนหามไปขัง พระกล้ากลางสมรทราบเรื่องนี้ถึงกับเรียกผู้บัญชาการเรือนจำไปพบพร้อมด้วยค่าโทษว่าอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่งั้นจะย้ายให้ไปอยู่ที่อื่น แม้เรื่องมีเมียในคุกก็ห้ามกันไม่ได้ก็ต้องหาทางควบคุมไม่ให้เกิดเรื่องฆ่ากันตายเพราะเรื่องดังกล่าวนี้ให้ได้นชแป้นถูกศาลพิพากษาโทษเพิ่มขึ้นอีกให้หลาบจำนชแป้นมากราบขอขมาไพฑูรย์ที่ได้ล่วงเกินเพราะไพฑูรย์เป็นผู้ที่นักโทษให้การนับถือว่าเป็นคนตรงไม่ยุ่งกับใครทำตัวเหมือนสิงโตหินขอบพระคุณอาจารย์ไพฑูรย์มากที่ไม่ฆ่าผม ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอาจารย์จะเรียนรู้วิชาพวกอีเป๋อนี้ด้วย พอผมเห็นประหลัดขิกของอาจารย์ก็รู้เลยว่าวันนี้ผมจบแน่อาจารย์ล้างอาถรรพ์ผมได้หมด ในชีวิตของผมมีครั้งนี้แหละที่ต้องเสียเลือดบนกระบาลนอกนั้นผมได้เลือดจากคนอื่นมาโดยตลอด ไพฑูรย์จึงตอบกลับไปว่าเราไม่เคยคิดจะฆ่านายแต่ที่ต้องแก้อาถรรพ์เพราะนายมันผิดฆ่าคนตายแล้วก็ยังจะมาฆ่าเจ้าพนักงานอีกนายก็รู้ว่าถ้านายฆ่าเจ้าพนักงานเขาไม่ปล่อยให้นายขึ้นศาลแน่แต่นายจะถูกมัดมือมัดเท้าใส่กระสอบแล้วถูกผู้คุมช่วยกันตีเหมือนตีมดตีจนน่วมไปหมดตายก็เหมือนหมา แล้วก็ทำเรื่องเป็นว่าตายเพราะต่อสู้กับเจ้าพนักงานเขาไม่ใช้ปืนยิงนายให้ตายง่ายๆหรอกมันง่ายเกินไปนชแป้นรับโทษเพิ่มขึ้นและต่อจากนั้นก็มิได้มีพฤติกรรมแบบเดิมอีกนอกจากจะไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำกามแล้วยังหันมารับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งผิดกับนชแป้นคนเก่า มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าพอเลิกใช้อีเป๋อหน้าตาที่ดำคล้ำก็ค่อยๆจางลงปรากฏหน้าเหมือนคนทั่วไปนชแป้นขอของดีจากไพฑูรย์แต่ไพฑูรย์บอกว่าไม่มีที่มีก็เป็นป้องกันตัวแต่ได้ให้ว่านเท่าหนังแห้งหั่นเป็นแว่นๆตากแห้ง เวลามีเรื่องราวจะได้เคี้ยวกิน ว่านเท่าหนังแห้งนี้พอเคี้ยวแล้วให้สังเกตว่าเมื่อว่านออกฤทธิ์เต็มที่แล้วลิ้นจะรู้สึกชานั่นแหละลุยได้เลยเหนียวแบบแมลงวันไม่ได้กินเลือด ทุกครั้งที่มีเรื่องนชแป้นจะโชว์รอยถูกตีถูกแทงแต่ไม่เข้าเพราะอานุภาพว่านเท่าหนังแห้งคุ้มครองเขาบอกกับไพฑูรย์ว่าผมเป็นหนี้บุญคุณอาจารย์มากถ้าไม่ได้ว่านของอาจารย์ผมคงตายไปแล้วผมจะไม่ลืมพระคุณของอาจารย์ชั่วชีวิต